ครับ
เจ๊นงเรียกด่วนรับมุกดาหาร
เก็บทรงไม่อยู่ป่ะเจ๊นง
แม่น เก็บทรงบ่อยู่อดบ่ไหว
ว่า
เป็นจั่งใด
ว้าย ที่แรกเพิ่นว่าวันที่สิบสี่
เออ
อืม
สิงหานี้เพิ่นสิเอาเลขมาให้แม่นบ่สามตัวน่ะ
ครับ
เพิ่นโลดว่า โอ๊ย ได้มาแล้วว่าซั้น เพิ่นได้มาแล้วนงก็อดบ่ไหวแล้วเนาะของเห็นแล้วแหม
เออ อืม
อยากบอกเด้อบาดนี้
เห็นแล้วก็อยากเว้าเนาะอืมอยากเว้าอยากบอกซั้นแหล้ว
อืม
แม่นอยากบอกให้
บาดนี้
FC ไปเอาไว้โลดแหล้ว
แสดงว่าสามตัวได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
โอ
เจ๊นง
้
อันหูยินข่าวว่าถูกเลขดู๋
จ้ะ แม่น
ญ้อนเพิ่นเปิดดวง เปิดแบบใดจ้า
เออเปิดแบบไหนครับ
เปิดดวง เพิ่นเปิดแบบว่าเพิ่นสิเอาชื่อเอาหยังนี่ไปสวดให้แหมค่ะ
ผู้ใดเป็นคนสวด
อาจารย์ผู้เพิ่นปล่อยเลขมาให้
ผู้เพิ่นครูบาอยู่วัดนี่บ่
จ้า
โอ
แต่บ่บอ้กเดะว่าวัดใด
ติ
จ้า เพิ่นสิ
แต่ว่าเป็นเพิ่นดังอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
โอ
ฉายานี้คือเอ่ยชื่อคือรู้เลย
้
จ้า
โอ
คือ้เพิ่นเป็นผู้สวดให้
จ้า เพิ่นขอเป็นความลับเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่อยากบอก
อืมแต่ว่าก็บ่แน่เนาะ
จ้า
คัน FC มาเจ๊นงก็พาไปกราบได้เนาะเพราะวัดอยู่ใกล้บ้านนี่ล่ะ
จั่งใดล่ะ
เอาไปกราบซื่อๆเนาะบ่ได้ไปขอเลขเพิ่น
เพิ่น คันย้าน FC ไปขอเลขเพิ่นน่ะแหม เลยบ่กล้าพาไปหาเพิ่น
เพิ่นก็ให้คือกันติ
จ้า เพิ่นให้แต่เลขมา ให้แนวทางมา
เอ อ
จ้า เอาแต่แนวทางก็ได้ เดี๋ยวค่อย
จ้า
จ้า
บัดนี้ฝันดีบ่แต่ได้เลขมา
อืม ฝันบ่เป็นตุเป็นตะปานใดแหมจ้ะ ปวดอั่น
อืม
อั่น อิหยังเกาะล่ะ คางหม้องนี้ทางใต้นั่นนะ
โอ
อื้ ม บอกเลขจนคางบวม
มันโลด แม่น ก่อนหน้านี้น่ะ ก่อนเลขสามตัวสิเข้าน่ะ นงปวดจนนงนอนบ่ได้
อืม
ครับ
อืม
คือเจ็บก่อนแล้วจั่งมาโชคจั่งซี้แหมจ้ะนงว่างวด
อืม
อืม
นี้เลขก็ยังสิเข้าอยู่คือเก่า
แม่นบอเจ๊โอ
แม่น
้
คล้ายคล้ายว่าทุกขลาภแหม
เจ็บคือเก่า
ต้องไปหาหมอเป่านะ
หมอเป่านี่เด้หมอเป่า
อืมหมอเป่า แม่ดวง
แม่ดวงนี่เด้หมอเป่า
แม่ดวงเตรียมเป่าบัดนี้
เออ
จ้า เป่าน้ำหมากแล้วไคเซาปวดทันทีเลย
แม่อุดรว่าติมื้อนั้น
แม่นจ้ะ ไคขึ้น นอนได้ว่าซั้น
เมื่อไม่โดนเป่าให้เนี่ยนะ
แม่นจ้ะ
อื้อหือจะมีคนมาเป่าแล้วทีเนี้ย
โอ้คักแท้น้อหมอเป่าบัดนี้ เจ๊นงเจ๊นง
จ๋า
แต่ว่าชุดสองตัวนี่คือปล่อยแล้วเนาะ
พุด ชุดสองตัวนี้ปล่อยแล้ว ปล่อยไปสามคู่
มีเพิ่นสิมีเพิ่มบ่
ชุดสองตัวนี้บ่เพิ่มจ้ะ บ่เพิ่ม
บ่เพิ่มแม่นบ่
แม่นค่ะ
แค้นๆเลย
จ้า บัดนี้รอแต่ชุดสามตัว แต่ว่าชุดสามตัวนั้นคันผู้ใดอยากเอาไปตัดเล่น
อืม
ตัดสองตัวก็ได้จ้า ตัดไว้นำก็ได้ หรือว่าสิเอาสามตัวเลยก็ได้ก็อยู่ที่ดวงเรานำ
แล้วชุดสามตัวจะปล่อยวันไหนเจ๊นง
ปล่อยวันเสาร์
พรุ่งนี้ดิ
แม่นจ้ะ
ปล่อย เดี๋ยวเด้อ
โอ้
FC ฟังเด้อ
ปล่อยวันเสาร์
สิปล่อยก่อนนัดติสุดสามตัว
ปล่อยก่อนนัด ที่แรกนัดวันที่สิบสี่
ค่ะ
ครับ
มื้ออื่นวันเสาร์ที่เท่าใดคะ ที่สิบเก้า
มื้ออื่นวันที่สี่วันที่เก้าเออ วันที่เก้า
อ๋อ นั่น มื้ออื่นวันที่เก้า
โอ้วันดีเลยนี่
เก้าดีสิบดีเนาะแม่น
อืมอืม
อืม
บ่วันที่เก้า
อืม
เก้าหน้า เลยสิปล่อยวันที่เก้าเลยค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นมาแล้วเมื่อคืนนี้
จ้าเพราะว่าเจ๊นงสิไปไสก่อวันที่เก้า
สิไปพู้นล่ะค่ะ ไปวัดแม่ชีพู้นล่ะ
โอ้สิเพิ่นขาดแคลนน้ำเนาะ
จ้าสิไปทำบุญจ้า ไปทำบุญนำเพิ่นนำ
อืม
ก็เลยจะปล่อยเลยเนาะเจ๊นงเนาะเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
แม่นค่ะ เก็บทรงไม่อยู่
ไปปล่อยอยู่วัดบ่จ้า
จ้า ปล่อยอยู่วัดแม่ชีพู้นล่ะจ้ะ
อืม รับมุกดาหารสามตัว
จ้า
ที่เราปล่อยมามีตัวใดแหน่บ่ค่ะ
ลับมุกดาหารสามตัวนี่มีเก้าห้าหกห้าแล้วก็เก้าหกนะคะเก้าห้าหกห้าเก้าหกวิ่งเจ็ดตัวเน้นคือเน้นวิ่งเจ็ดนะคะ ตัวรองวิ่งเก้า
ครับ
ค่ะ
มันสิบ่มาเจ็ดเก้าซะบ่นี่
จังว่านี่ล่ะเจ็ดเก้านี่ล่ะ
มันมาด้วยกันไหม
กันบ่เจ๊กันบ่
มันโอกาสมาด้วยกันมีไหมเจ็ดกับเก้าเนี่ย
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ละจ้า
อืม
มีโอกาสมาอยู่
มีโอกาสมากันเนาะตัวกันซะนี่เอาเพราะว่ามันเป็นเลขวิ่งเก้เด้ลางเที่ยก็มานำกันตัวกันเนาะอืม
จ้า ย้านมันหลายโตก็เลยสิว่าให้สามคู่ <laughs> สิว่าคือเอาหลายโตแท้จั่งซี้นะ
เออเน้น เน้นสามคู่
จ้า เน้นสามคู่
ค่ะแต่ว่ากันก็คือเจ็ดเก้ามาด้วยกันได้เนาะ
อืม
จ้า
เอาตัวกันมากกะจังเอาบ่มากกะบ่เอาเด้อสำหรับตัวกันก็ได้
แม่นค่ะนัดวันที่เก้าสิงหาคมเด้อค่ะเด้อ
อืม
มื้ออื่นนี่ล่ะวันเสาร์ รับชมพร้อมกันเลยนะคะ
อ่าสิไปเมซี่ ทางช่องก็สิไปเมซี่ไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อ
ค่ะ จ้า
ทีมงาน YouTube ก็ได้คันผู้ใดว่างไปเจอกันกับเจ๊นงที่วัดแม่ชี
ค่ะ สิเว้าบ่ค่อยชัดแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าปวด
ต้องไปหาหมอเป่านะครับเด้อ
ปวดนั่นเนาะ
มันบวม มีคำหมากกอกยา
ต้องไปหาหมอเป่า <laughs> หมอเป่าเป่า
เจ เจนงเขียนให้แหน่ตัวง่ายๆแหน่อันลอกใส่กระดาษมันตัวน้อยอืมวิ่งเจ็ดกับเก้าจับใส่กันโลด
ครับ
โอ๊ยก็ไม่เห็นใบจริงเนาะนี่เนาะ
อืม
เขียนไว้แล้ว
เขียนไปแล้วสามตัวบ่
เออ เอาไว้ปล่อยพร้อมกันไว้ปล่อยพร้อมกันเนาะเจ๊นงเนาะ
เพิ่มนะ
อักไว้ก่อน
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ดหกกัน
ครับ
เขียนว่ากัน
เพราะว่าเดี๋ยวไปไปปล่อยพร้อมกับทีมงานนะครับผม
อืม ค่ะอดบ่ได้เนาะคันได้เลขมาแล้วก็ได้คันแข้วว่าซั่น
อืม
คันแข้วอยากบอกโลดล่ะติ
อ่า
อืม
อืม อันนี้คือตัวกันเนาะ
ยกเลยบ่จ้ะ
จ้ามองเขียนยกมาเบิ่งดูวันนี้ก็แจ้งนัดปล่อยวัดแม่ชีเนาะเจ๊นงจะไปทำบุญนะคะ
จ้า
กสิไปพอกันอยู่หันละทั่วประเทศเนาะ
ได้พร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ไปเอาชุดนี้ไว้ก่อน
ดังอยู่เด้งวดที่แล้วแตกสามตัวเนาะเจ๊
แตกคักแตกแน่
ป๊าดสามตัวงวดนี้ก็สิสามตัวอีกบ่ก็ยังว่ารอเบิ่ง
เออ
อืม
เออ
สองตัวก็เอาเนาะค่ะเนาะ
เอาละขอ
แม่น
ว่าแต่เข้าเนาะ
ให้มันเข้าขอให้มันเข้าครับ
อืม
อืมว่าแต่เข้า
ว่าแต่เขาอ่ะแคปไว้เด้อหันมาทางพี่แหน่อืมบันทึกภาพกันนะว่าสิถ่ายรูปเครื่องห่อนบัดนี้พี่น้องอันนี้อย่างน้อยถึงจักหน่อยเออทางพี่สิบ่เห็น
ค่ะ
แฟนคลับแฟนช่องเตรียมรอนะคะ
เอา FC แม่เบิกทรัพย์ แคปไว้นะ
โอ้ยคนในช่องข่อยเบิ่งเจ้าหลายหลายแม่เจรับมุกดาหาร
จ้ะ
ครับ
เขา
เบิ่ง
โอ้คนรอเยอะนะ
สะออนแหมเขาถือแจ็คแสนเกาะ
คนรอหลาย
เก้าแสน
เอ้ย
อืมเอาลงก่อนก็ได้ครับ
หาลงได้บัดนี้
คือเก้าแสน
ขออนุญาต
กำลังดังเนาะเขาจังหวัดอะจ้า
อืม
งวดนี้งวดที่เก้าค่ะ
เฮ้
เข้ามาเก้างวดแล้ว
เข้ามาเก้างวดแล้ว
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วเขาถูกเท่าไหร่นะ
เก้าแสน
เก้าแสน
จ้ะ
สามตัวเนี่ยได้มาแล้ว
สามตัวได้มาแล้วนะวันนี้นะ
อดบ่ไหว
ได้มาแล้ววันนี้
แต่ว่าจะบอกพรุ่งนี้จะปล่อยพรุ่งนี้
เพราะว่าเก็บ เก็บทรงไม่อยู่แล้ว
เก็บบ่อยู่ นอนบ่หลับ อยากบอก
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 ค่ะ
ก็เลยจะปล่อยพรุ่งนี้
แม่นจ้ะ
เออ
วัดแม่ชี
วัดแม่ชี
ประมาณสักสิบโมงได้ไหมสิบโมงเนาะ
ค่ะเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้
อืมห้ามพลาดนะ ใครที่เป็น
ค่ะ
FC เจ๊นงนะ อย่าพลาดนะครับ
ถือโทรศัพท์รอตั้งแต่เก้าโมงเลยนะคะรอให้การแจ้งเตือนมันเด้งขึ้น
ครับผม เออ จะได้เห็นเนาะเจ๊นงเนาะ
อ่า
เบอร์โทรเพิ่นมีไหม
จ้า
อืม
เอาผู้ใดสิเปิดดวงโทรหาเจน้องเนาะ
ครับ
add ไลน์ได้บ่เบอร์โทรหั่น
จ้า add LINE ID เด้อค่ะเด้อศูนย์
อืม
ค่ะ
เอา
แปดสาม
ครับผม
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหกสองศูนย์จ้า
ครับผม
ค่ะ add ไลน์มาเลยเนาะ
เอาดูเลขสองตัวไปก่อน เอาถ่ายคลิปนะครับ
จ้า
อืมสามตัว
พรุ่งนี้จะเป็นสามตัวนะ FC นะ
จ้าเปิดดวงพุ่นล่ะก็ไปเฮ็ดกับอาจารย์อีหลีล่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะบ่ได้อันนี้ดอกเฮ็ดกับอาจารย์ให้อีหลีเลยผู้เพิ่นเอาเลขมาให้
อืม ซึ่งอันปู่จันทร์เพิ่นก็เฮ็ดเป็นคือกันเนาะ
ครับ
จ้าเอาขึ้นสองฮ้านได้เด้อค่ะ
ก็
โอ้ ทั้งปู่จันทร์
เปิดดวง
ฮ้านใดแน่นี่
ด้วยเหรอ
ฮ้านนี้นำแล้วก็ฮ้านหม้องเพิ่นนั่นปล่อยเลขมานำ
หม้อง พระน่ะ
จ้า
โอ้สองฮ้านได้สวดสองหม้อง
ครับผม
สวดสองหม้องเลย
บ่ถูกสิไปไส
เป็นแนวทางเนาะ
บ่ถึกสิไปไส
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมขอบคุณ
ค่ะ
FC นะฮะ
ค่ะสวัสดี
ใช้วิจารณญาณในการรับ.